ข่าวด่วนกันทุกคน แม่ลำไยเจ้าภาพใหญ่ทางสระแก้วนะครับ หอบช่อดอกไม้และมาลัยมอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงหน้าเวทีเลยทีเดียวนะครับ คุณแม่ลำไยครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ที่จ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยห้าปีเลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้ครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงนะครับ เป็นปีที่สามแล้ว และเมื่อคืนนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ใจเจ้าภาพแบบสุดๆนะครับ หลังจากที่น้องปรากฏตัวในชุดสีน้ำเงินครับทุกคนเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่กันเข้าไปนะครับ ถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งขอจับมือด้านหน้าเวทีกันเพียบเลยทีเดียวนะครับ และมีวินาทีหนึ่งครับทุกคนที่หลายคนบอกว่าโอ้โหสุดยอดมากๆ และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ใจเจ้าภาพแบบสุดๆนะครับ นั่นก็คือคุณแม่ลำไยครับทุกคนเจ้าของงานเนี่ยได้มีการแบบว่าโอ้โหนะครับแหวกมวลชนครับทุกคนเอาดอกไม้นะครับ แล้วก็มาลัยไปมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ เมื่อคืนนี้ใครอยู่ในงานบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อุ๋งอิ๋งปรากฏตัวในชุดสีน้ำเงินสง่างามมากเลยทีเดียวครับ รวมถึงแม่เจ้าภาพครับทุกคนที่โอ้โหมาในชุดสีชมพูบานเย็น สวยงามสดใสแบบสุดๆครับทุกคนเรียกได้ว่าหลายคนก็เก็บภาพประทับใจนี้เอาไว้นะครับ ทางด้านช่องเสียนนท์ลำเพลิน Official เนี่ยหลังจากได้มีการนะครับอัพคลิปวิดีโอลงไปนะครับ ทุกคนก็แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าแม่เจ้าภาพเนี่ยภูมิใจนะ เพราะว่าคนเนี่ยมาล้นวัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะฮะทางด้านแม่ลำไยครับทุกคนก็ได้ว่าจ้างเอาไว้นะทุกคนที่อำเภอวัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับตำบลหนองหมากฝ้ายนั่นเองครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โห คนล้นวัดเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนภูมิใจแบบสุดๆนะครับสำหรับทีมงานเจ้าภาพ หลังจากนั้นครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้มีความเคลื่อนไหวนะครับ บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเอง โดยน้องเนี่ยเขียนร่ายยาวถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางสระแก้วนะครับ บอกว่าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางสระแก้วทุกคนนะจ้าที่รักแล้วก็เอ็นดูหลาแล้วก็ฮักแพงหลามาโดยตลอดพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยมาให้กำลังใจหลาแล้วก็ทีมงานเนี่ยหลายอีหลีจ้า มีแต่คนตาฮักตาแพงขอบคุณแม่ลำไยนะจ้าที่มอบมาลัยให้กับหลาและจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยห้าปีรวดนะครับโอ้โหอุ๋งอิ๋งโพสต์ถึงแม่ลำไยด้วยนะอีหลาขอให้แม่ลำไยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยนะจ้าขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาขอบพระคุณที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะทุกคนที่สร้างหลานะครับทุกคนพ่อโจแม่นุชพ่อนนท์แม่บียาสุภาพลุงอำนาจแล้วก็ทีมครูอาจารย์นักดนตรีทีมแดนเซอร์คอนวอย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับหลามีอยู่ทุกวันนี้นะครับก็เพราะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับคอยบอกคอยสอนหลามาโดยตลอดนั่นเองครับฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้านะครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับต้องบอกว่าท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็น ชื่นชมในความน่ารักนะทุกคนของคุณแม่ลำไย แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับทุกคนที่มีแต่ข่าวดีๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งอ่ะปรากฏตัวเนี่ยในช่วงเย็นๆนะครับทุกคนคือเข้างานเร็วมากๆนี่คืออีกหนึ่งสิ่งครับทุกคนที่ทำให้เจ้าภาพเนี่ยสุดประทับใจนะครับเมื่อวานนี้มีกิจกรรมอะไรเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ไปเล่นนะแล้วคนก็แห่ไปเล่นตามครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นตักไข่ปลาในงานครับทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมเยอะมากๆเลยครับทุกคนเมื่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องไปแต่หัววันใช่ไหมครับทุกคนน้องก็สามารถดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาร่วมงานได้พ่อค้าแม่ขายครับทุกคนก็จะได้ขายของงานนี้ก็คือแบบ happy แบบสุดๆครับทุกคนนะสำหรับทางด้านแม่ลำไยนะทุกคนต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเมื่อวานนี้ก็ได้มีการมาขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยด้วยใช่ไหมครับว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงห้าปีแปลว่าเขาครับทุกคนเจ้าภาพเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบสุดๆนะครับและตอนนี้มาเล่นให้เป็นปีที่สามแล้วคุณแม่ลำไยเนี่ยรู้สึกว่าจะจ้างในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้ามาพอดีใช่ไหมครับทุกคนก็คือน้องเข้ามาสองปีหรือก่อนน่าจะก่อนหน้านี้หนึ่งปีแล้วทุกคนได้มีการว่าจ้างไว้และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้มาต่อยอดนะครับความสำเร็จแล้วก็ความปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหนะนี่แหละคือจ้างเอาไว้คือแบบมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจริงๆใครที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับรวมถึงอุ๋งอิ๋งที่มีกระแสอยู่ตลอดเวลาแล้วก็น้องเนี่ยเหมือน เป็นแม่เหล็กนะครับดึงดูดให้คนเข้ามาดูงานเนี่ยได้เยอะแยะมากมายจริงๆครับทุกคนแล้วเมื่อวานนี้คือคนแบบโอ้โหล้นสนามจริงๆครับทุกคนเนาะมาตรฐานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ยิ่งมีวินาทีน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยปรากฏตัวนะโอ้โหเมื่อวานนี้คือปังมากๆและอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการมาแชร์นะครับมีรถแห่เนาะเขาได้มีการขับผ่านวินาทีที่น้องเนี่ยออกมาพอดีแล้วก็มีการแบบว่าถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยลงโซเชียลนะครับปรากฏว่านะทุกคนคือโอ้โหรถแห่คือปลื้มใจมากๆที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งออกมานะทุกคนแล้วก็ได้มีการแบบว่าลงคลิปวิดีโอนะทุกคนก็ถือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยน้องก็คือแบบทั้งรอบนอกเองที่เขาไม่ได้เข้าไปงานนะครับเขาก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับทุกคนเพราะว่าเล่นติดถนนใหญ่เลยใช่ไหมครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะปังมากๆเลยทีเดียวสำหรับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะทุกคนก็ถือได้ว่านะประสบความสำเร็จมากๆสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นนะทุกคนไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนอะไรยังไงครับทุกคนก็ถือว่าเจ้าภาพเนี่ยได้กำไรนะทุกคนแล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าเมื่อคืนนี้เป็นเป็นงานฟรีหรือว่าเก็บบัตรอันนี้เห็นบอกว่าคนล้นวัดเลยนะครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเยอะมากจริงๆครับแล้วก็เราไม่คืออุมิมองว่าเมื่อคืนนี้ตอนแรกเราคิดว่าเจ้าภาพเนี่ยน่าจะไม่ได้เข้าไปหาอุ๋งอิ๋งในหน้าเวทีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนแน่นมากหน้าเวทีครับทุกคนแต่คุณแม่ลำไยอ่ะคือเขาไปครับทุกคนแปลว่าเขาอยากจะไปให้กำลังใจน้องด้านหน้าเวทีจริงๆแล้วเขาก็คงอยากจะแบบว่าไปไปดูว่าบรรยากาศในงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ดึกอยู่นะครับทุกคนเนาะวินาทีที่น้องปรากฏตัว แต่ทางด้านแม่เจ้าภาพเนี่ยเขาก็แบบโอ้โหรอจนวินาทีน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยออกมาจนจบงานนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าปังมากๆเลยสำหรับงานเมื่อคืนนี้นะครับก็มารอติดตามกันอีกต่อไปครับทุกคนเนาะกับทางด้านเจ้าภาพทางสระแก้วนะครับทุกคนที่ได้ว่าจ้างน้องเอาไว้ แปลว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะต้องมาเล่นให้อีกสองปีนะทุกคนสำหรับทีมงานของคุณแม่ลำไยนะทุกคนแปลว่าเขาชื่นชอบสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากๆเลยครับทุกคนเนาะถึงได้ว่าจ้างขนาดนี้นะครับก็เมื่อวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลต่างๆครับทุกคนจากทางด้านพี่กิติยาด้วยที่ได้มีการลงคลิปนี้เอาไว้นะพี่เขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่าแม่ลำไยนะครับ สมาคมปันตีนะครับแม่เจ้าภาพเมื่อคืนที่บ้านหนองหมากฝ้ายตำบลหนองหมากฝ้ายอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วคุณแม่ว่าจ้างสาวน้อยเอาไว้เนี่ยห้าปีนะครับเมื่อวานนี้เป็นปีที่สามนะครับเมื่อคืนนี้คนเยอะมากจนล้นวัดเลยแม่เจ้าภาพเนี่ยหอบช่อดอกไม้แล้วก็มีการหอบมาลัยนะครับมามอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ก็เป็นด้านทางช่องเสียนนท์นะครับได้มีการลงคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับรวมถึงจากช่องพี่ต้นวิมลชัยครับทุกคนที่ได้ถ่ายวินาทีนะครับทุกคนที่ทางด้านแม่เจ้าภาพเนี่ยได้มีการมามอบนะครับมาลัยน้ำใจแล้วก็มามอบช่อดอกไม้สวยๆนะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองครับสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคนเมื่อคืนนี้ใครอยู่ในบรรยากาศบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยกันแล้วกันครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะอุ๋งอิ๋งก็คือพลังเสียงจัดเต็มมากๆสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับปังมากๆเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ